ชิบหายวายป่วงหมดแล้วเฮ้ย เออพี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่ สองตัวสองตัวหลังตึกมอสมอสสองตัวหลังตึกมอส ตึกโรงเรียนตึกโรงเรียน มอสยิงดิหลังตึกหลังโรงเรียนอะไอ้เหี้ยตัวนี้ไม่มีลูกอีกควยเอ้ย มอสยิงดิ หลังตึกหลังโรงเรียนอะมันนอนอยู่อะพี่ยิงโดนแล้วเมื่อกี้ โรงเรียนจากนี้ไปกี่ร้อยเมตรมอส300ป่ะ มอสมอสมันตายมอสมอสมันตาย หลังตึกตายมาร์คแมน โรงเรียนตาย โรงเรียนตายตัวหนึ่ง เห็นแล้ว พี่เห็นแล้ว มอสมอสมันอยู่หลังไอ้นี่มอสอยู่หลังไอ้ตรงที่โป่งไอ้ที่คล้ายๆ
สังกะสีเฮ้ยใครเนี่ยโอ้โหตกใจหมดไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มันใช่ระเบิดหม้อด้วยเหรอ
เออใช้ระเบิดหม้อ
โอเคผมกำลังเดินไปนะทางยาวนะ
อยู่มันอยู่บน watch tower ว่ะ
มีระเบิดอีกไหมล่ะมันก็แฟด
หยุดหยุดเฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันดักบันไดมันดักบันได หยุดไม่ได้เลยมีระเบิดนะระเบิดมือผมต้องการใช้ระเบิดมือ เฮ้ยผมโดน โอ้โห มันยิงจากรูสองตัวอยู่ข้างบนไม่โดนเลยปาระเบิดเนี่ย
พี่ถอยพี่ถอยมาดิ
ดักทางขึ้น ไม่ตายแต่เลือด
พี่ก็ถอยมาดิโอ
มันโง่อะไรวะ
้ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ทำอะไรไม่ได้ก็ยังไปขวางอีก
ขาหักขาหักขาหัก
มันตายมันตายมันตาย คันออกมาคันออกมา
ขาหักขาหักมันเลือดกระพริบ
ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา ต้องให้คนมาเติมอ่ะผมปืนผมส้มแล้ว
รู้ศพไปรู้ศพไปรู้ศพไปรู้ศพ แม่ผมขาหักว่ะ แล้วจะรีด้วย
มีอันนี้อยู่ไอ ลองหายาแดงอะในศพพิวิทย์อะ ศพมันก็ได้อ้าวผมมียาแดงอยู่ ฝืนไปก่อน อยู่ชั้นแรกเหรอ
ที่ไหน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 
โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
ที่ไหนตึกหลักหรือโรงหาร
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว ตาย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  ตายตาย เค้กด็อก พี่ขึ้นดูข้างบนเลยอย่าลงมาอย่าลงมาเด็ดขาด